หนองเลงทรายนี่ผมเคยมาอยู่อาศัยในบ้านตั้งหนองมาตั้งแต่ปี25นะครับนะ ปี25มาอยู่อาศัยจากปัจจุบันหนองเลงทรายสภาพมันแตกต่างกันปัจจุบันนี้เหมือนกับท่านนายกอธิบายที่นะครับเนาะคือว่าหลังจากนี้มาก็มีการพัฒนาจาก <coughs> โครงการต่างๆเพื่ออนุรักษ์น้ำแต่ปัจจุบันนี้นะครับนะ สัตว์น้ำสัตว์ปีกครับ มันค่อนข้างจะสูญพันธุ์แล้วครับเนาะนะกระทบกระเทือนเลยเป็นมาสร้างที่ว่าโครงการมาสร้างแหล่งน้ำเนาะอย่างคนพูดเรื่องที่ของ ไอ้ระบบนิเวศตัวเองครับนะสัตว์น้ำปัจจุบันนี้รู้สึกจะค่อนข้างแบบมีสูญพันธุ์แต่ก่อนนี้ครับนะ ก่อนที่ว่าโครงการจะมาสร้างเนาะครับเนาะมาสร้างในที่พัฒนาหนองเลงทรายนะ สัตว์น้ำมันจะสมบูรณ์มากครับนะอย่างนายกกันเนาะแต่ก่อนมีอย่างครับมีแหนเนาะมีพืชพันธุ์อาหารเพราะสัตว์นี่เลยสัตว์น้ำนี่เป็นสัตว์ที่ ไอ้กินพืช นะครับนะตอนนี้นะหลังจากเขาพัฒนาเป็นโรงแจ้งนะครับสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วครับเพราะอย่าง เพราะว่าเจ้าบ้านไปหาปลานะครับนะ หาปลาเรือประมาณ10 ลำ 20 ลำไปลงนะเอาข่ายลงครับข่ายลงแต่ละลำเนี่ยข่ายประมาณ400-500 เมตรครับ นะเพราะปัจจุบันมีคนเดียวมันจะมีลำเดียวนะครับนะเสร็จแล้วป่ามันจะไปไหนครับนะมันเดินหน้ากับจนขายถอยหลังกับจนขายไปขวากับจนขายหมดนะครับนะแต่ปัจจุบันนี่เราไปสังเกตดูครับ การหาปลาหือบะหมี่นะครับเพราะอย่างครับเพราะป่ามันบะหมี่แล้วครับ นะปลาที่ได้มาผมขอที่เขาหามาแล้วผมพาในต้อง นะ ในต้องมันมีแต่หินแต่ทรายครับ นะปลานี่มันจะกินหินกินทรายแล้วครับปลากินพืชเสร็จแล้วปลาจะบ่อ้วน นะครับแต่ก่อนนี่ปลาเนี่ยอ้วนสมบูรณ์เพราะอาหารการกินพืชพันธุ์อาหารมันมีอยู่ครับแบบสัตว์ประเภทนี้ นะแต่ลองใช้ปัจจุบันเนี่ยแต่เรื่องนี้เขาจะหาทางออกเนาะทั้งเจ้าหน้าที่โดยทั้งหมู่บ้านด้วยนะครับเนาะหาทางออกเนี่ยได้เขาจะอนุรักษ์ สัตว์ปีกนะพี่จุดสัตว์น้ำนะครับเนาะ สัตว์น้ำเนี่ย ผมมีข้อเสนอแนะเนาะจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็แล้วแต่นะเรานี่ ครับอยากจะปิดหนองในทรายการทำประมงในเวลาสัก2 ปีครับเพื่อให้ป่านี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาครับ หลังจาก2 ปีภายใน2 ปีนะครับนี่นะ ไอ้จองแหนที่เป็นอาหารพืชคงจะ โผล่ขึ้นมาภายใน2 ปีหลังจากเขากำหนดว่าปิด2 ปีแล้ว เปิดหนองเลงทรายครับ คือจะหาปลาก็ได้นะหาปลาก็ได้ ถ้าเรียกระบบนี่นะ ปล่อยหาปลาก็ได้เสร็จแล้วเขาจะ3 วัน 4 วันปลาก็จะหมดนะมั้งครับผมว่าเนี่ย ปลาจะขยายพันธุ์โตกับตันนะมั้งครับเนี่ยเพราะฉะนั้นจะได้หาทางออกครับเนาะมันจะมีแต่หมู่บ้านใกล้เคียงเดียวครับตามหมู่บ้านก็มีต่างอำเภอเนาะมาหาปลากันครับตอนนี้จะมาแบบนี้แล้วครับเนาะ เนี่ย กับที่ผมเคยนั่งกับหัวหน้าอนุรักษ์นะครับเนาะเขาว่าจะสร้างธนาคารป่านะครับเนาะเป็นการดีครับการสร้างธนาคารป่าเนี่ยนะ เขาต้องหาเจ้าหน้าที่กับผู้นำหมู่บ้าน หาชาวบ้านเลยกำหนดว่าสมมติยกตัวอย่างบ้านสันแปงครับเนาะ ผู้นำหมู่บ้านครับ จุดไหนครับที่เขาจะทำธนาคารป่า นะธนาคารป่าจากจุดนี้จุดนี้เสร็จแล้วเขาทำสัญลักษณ์ไว้ จะปักธงหรือว่าจะตั้งอย่างไรก็แล้วแต่นะสำหรับพันธุ์ป่าเนี่ยเขาจะขอสนับสนุนจากประมง ครับมาลงจุดนั้น เพื่อให้ป่ามันอุดมสมบูรณ์ในเขตนั้น ยกตัวอย่างบ้านสันสลีนะครับเนาะเป็นห่วงห้ามไว้อันนี้เป็นห่วงเป็นทัดการสั่งมาหรือว่าหมู่บ้าน ไอ้ตั้งขึ้นมาเองครับ
วันคนรักกันเองหมู่บ้านก็กดเองไป
อันนี้คือเป็นตัวอย่างดีมากป่าตรงนี้มันจะหนีไปอยู่ในเขตสันดีหนองหลวงนะครับเนาะรักสมบูรณ์ครับนะทีนี้ไปอยู่บนมดเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีครับนะป่าจะสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ทั้งจุดนั้น ตั้งกฎระเบียบขึ้นมาครับเนาะไผ่ล่าสัตว์ปีกอนุรักษ์ไปนะเอาตัวปั๊บนะ100 200ยกตัวอย่างครับเนาะเป็นตัวอย่างที่ดีครับป่าตรงนี้มันจะสมบูรณ์เขตสันสลีอย่างเดียวตามที่ผมสังเกตดูนะตามที่สอบถามคนที่เคยหาป่ากันเนาะจุดนี้จะสมบูรณ์ นะจากจุดอื่นนะพื้นที่อื่นเขาสมควรที่จะเอาแบบอย่างที่ ผู้นำหมู่บ้านสันสลีเนาะครับเนาะนี่เนาะ นะ อยากจะหาทางออกแล้วกันแต่จะตั้งว่าพวกไอ้ทำประมงมันจะเห็นชอบหรือเปล่าเนี่ยเขามาหาทางออกด้วยกันนะครับเนาะ หาทางออกด้วยกันนี่นะ ธนาคารป่าหรือว่าจะปิดบ่อ นะปิดบ่อ2 ปีพืชพันธุ์อนาคตจะสมบูรณ์ขึ้นแล้วครับนี่นะสมบูรณ์ขึ้นหลังจากนั้นครับเราจะเปิดบ่อ นะตอนนี้มันมีนะครับป่าเนี่ยนะ ไอ้คนที่ดักกุ้งนะครับไอ้อุปกรณ์ที่ดักกุ้งใส่ดักกุ้งนะแผงกระตอบแต่แจกนั้นมันบะหมี่แล้วกุ้ง
เจ้า
หายไปแล้วครับ หายไปหลักเลยเฮียเฮียร้อยที่ผมสังเกตดูนะครับนี่นะ เนี่ยครับแนวสร้างธนาคารป่าเนาะหาทางออกนะ ตรงเที่ยวที่เราได้สวยเนาะ
เจ้าอ่ะจบเวลาธนาคารป่าต้องขอปิด2 ปีนะเจ้า
ครับ
เจ้าขอบคุณเจ้าเด็กเดี๋ยวตอนนี้เขามีประมงอำเภออยู่นะเจ้าเดี๋ยวขอเพื่อเปิดได้ลงเสนอความคิดเห็นนะเจ้า
ได้เลยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมยังมีอยู่นะเอาตรงนี้ก่อน
ตอนนี้ก่อนเจ้าขอ
ตรงนี้ก่อนสลับนะผมยังมีผมอยู่
เจ้าเจ้าสลับเจ้า ตอนนี้เริ่มจะเริ่มเวทีเริ่มจะห่อแล้วนะเจ้าเชิญเจ้า
เรียนคณะผู้วิจัยนะเจ้า ผู้ร่วมเสวนาทุกท่านเจ้าชุมพวันเสาจันทร์ค่ะประมงอำเภอเมืองพะเยานะเจ้าขอบพระคุณที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในการเสวนาวันนี้เจ้า ต้องขอนำเรียนว่าในส่วนของหน่วยงานกรมประมงจังหวัดพะเยานะเจ้าต้องขอบอกเอ่ยว่าหน่วยงานเนาะเจ้าเนาะเพราะว่าเรามีหลายหน่วยงานที่บูรณาการขับเคลื่อนในกว้านพะเยาหนองเล็งทรายร่วมกันนะเจ้าก่อนในส่วนที่หน่วยงานเราได้ทำ ไปแล้วนะเจ้าก็จะมีการตั้งแต่การบริหารจัดการสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมกับชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้าน สันสลีนะเจ้าเฮามีการกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำโดยใจกฎของชุมชนในเบื้องต้นนะเจ้าซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะเจ้าแล้วก็ในสำหรับปีงบ66ที่ผ่านมาเจ้าได้สนับสนุนการ หนุนเสริมอาชีพด้านการประมงอย่างที่ท่านพิธีกรได้เอ่ยมาเมื่อกี้ว่าถ้าเฮาบ่มีอาชีพประมงแล้วชุมชนเนี่ยอย่างแหมนะเจ้า ก็กรมประมงก็ได้สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่งนะเจ้าอาจจะบ่มากบ่ไม้นะเจ้าได้หนุนเสริมให้ พี่น้องบ้านสันสลีเจ้าได้ทำเครื่องมือประมงพื้นบ้านจำหน่ายเจ้าเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ในครัวเรือนส่วนหนึ่งแล้วก็หนุนเสริมเรือประมงพื้นบ้านนะเจ้าเพื่อขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวในป่าไข่ของหัวหน้าเอนะเจ้าไปตัวนะเจ้ามีเรือประมงพื้นบ้านตีบ้านสันสลีค่ะ แล้วก็ มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อปล่อยเพิ่มเติมเต็มและเจ้าตามสโลแกนของกรมประมงค่ะในห่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมาก็ มีการปล่อยไปแล้วจำนวน5ล้านตัวและเจ้าโดยได้รับความร่วมมือจากอปท.แล้วก็พี่น้องชาวประมงแล้วก็ ทุกภาคส่วนใน หนองเล็งซ้ายและเจ้าไปรวมปล่อยรวมกันค่ะแล้วก็เขาก็ยังจะทำแหมเรื่อยๆนะเจ้าแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือมีการ ตรวจติดตามป้องกันปราบปรามการทำประมงที่ผิดกฎหมายนะคะก็เขาก็ยังทำในอย่างต่อเนื่องแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของบุคลากรและก็งบประมาณนะเจ้าอาจจะบ่ได้เข้ามาทั่วถึงหรือว่าในหนองเลงทรายยังที่แบบเวลาเขามีส่วนหนึ่งที่แจ้งไปนะเจ้าแต่ว่าหน่วยงานเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ต้องขอฝากรบกวน ทีมงานหนองเลงทรายไปว่าถ้าพบว่าการทำประมงที่ผิดกฎหมายก็สามารถแจ้งได้เลยนะเจ้าเขาก็จะพยายามเข้ามา ให้ได้มากที่สุดนะเจ้าแล้วก็สำหรับแหม การ มีแหมอย่างมีแหมสิ่งที่เขาจะทำต่อนะเจ้าซึ่งก็ได้หารือกับชุมชนคร่าวๆไปอย่างเช่นที่ท่านสายันอู้เมื่อกี้ว่าโครงการที่เขาได้ร่วมทำ ในค่ะกับท่านนายกค่ะในการเลี้ยงปลาในกระชังนะเจ้าสำหรับการเลี้ยงปลาในกระชังถูกกำหนดคือเป็นกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมค่ะก็จะมีระเบียบกฎหมายอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องว่าจะต้องถูกประกาศเป็นเขตเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมนะค่ะก็มีการกฎหมายของเจ้าท่าเนาะเจ้าเนาะ เจ้าว่าต้องห่างจากฝั่งเต่าใดมีขอบเขตเต่าใดอีนะเจ้ามีกฎหมายประปาว่าห่างจากหัวสูบน้ำเต่าใดอีนะเจ้าซึ่งที่ผ่านมาในปีช่วงปี6ที่ผ่านมาก็ได้ทำโครงการไปคร่าวๆประมาณ7 ล้านกว่าบาทนะเจ้าท่านนายกที่เราเคยประชาคมร่วมกันค่ะว่าจะมีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในเชิงท่องเที่ยว ก็5-6ชุมชนนะเจ้าเนาะมีการประชาคมอย่างแต่ว่านำเสนอ งบประมาณไปเบื้องต้นแล้วก็ ถูกอันนี้ไปค่ะ
กรุณาฝากไมค์ครับรอบ
เจ้าแต่ว่าก็จะพยายามนำเสนอไปเรื่อยๆเจ้า
ขับเคลื่อนครับเดี๋ยวขับเคลื่อน
เจ้าก็
นายกขับเคลื่อน
เจ้าแล้วก็ที่ผ่านมาเรามีการอบรมแล้วก็กฎหมายด้านการประมงนะคะให้กับ17ชุมชนในรอบกว้านพะเยา
เจ้า
เจ้าแต่ว่าเขาจะนำโครงการเหล่านี้เจ้ามา ร่วมกับหนองเลงทรายโดยเราอาจจะอบรมให้กับ ชุมชนดอกหนองเลงทรายตัวเองนะเจ้าโดยวิทยากร ก็มีท่านประหลวงสงกรานต์ตัวเองนะเจ้าก็จะรบกวนทุกท่านในโอกาสต่อๆไปเจ้า เจ้าขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้าขอบคุณทางประมงอำเภอด้วยนะเจ้าเดี๋ยวก่อนจะปี้มาที่ปีขอท่านอาจารย์ก่อนนะเจ้าเชิญเจ้า
ผมขออนุญาตครับแนะนำตัวครับผมครูแดงนะครับ วันนี้ไม่ได้มาฐานะครูนะครับ
อ๋อเจ้า
วันนี้จะมาฐานะนักนิเวศ ที่ถูกอุปโลกขึ้นมาเนี่ยนะครับ วันนี้เราตะกี้ให้ผมฟังท่านคุยกันผมขอใช้ภาษากลางแล้วกันนะครับเพราะ
เจ้าได้เจ้า
ไปอุ้มมาอยู่โต๊ะไหนโต๊ะไหนเนี่ย คือ เรื่องของนิเวศของสายเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปโดยเชิงระบบโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เหมือนฝ้าถล่มดินทลายไปเลย นะครับ พื้นที่ที่มันหายไปจาก 9,000 กว่าไร่นะครับ อย่าลืมนะครับหนองเล็งทรายเนี่ยมีพื้นที่เดิมอยู่หมื่นกว่า หายไปครั้งแรก พันกว่าเหลือ 9,000 กว่า พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ นะครับได้ดำริแล้วก็ประคองมันไว้ เขาต้อง ยกบุญยกคุณให้แก นะครับ มีบริษัททีมบริษัท ทำวิจัยหลายบริษัทเข้ามาทำรวมทั้งมหาลัยเชียงใหม่ มีมา3 บริษัท นะครับที่มาทำวิจัยทำอะไรมากมายกับกองหมดจนงานสุดท้ายคือกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก ได้มาพาพี่น้องชาวบ้าน ท่านยังจำได้ครับพี่น้องชาวบ้านไปบึงบรเพชร จำได้ครับผมยังจำได้มีหลายคนนั่งอยู่ในเนี่ย นะครับโดยใช้เงินของกองทุนไปดูการพัฒนาพื้นที่ชุ่มน้ำที่บึงบรเพชร เนาะเขาเลยได้ถนนรอบๆมาสักวาง เปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐบาลเพื่อให้เกิดการ มั่นคงทางเศรษฐกิจออกโฉนด พื้นที่รอบหนอง แต่ไปถึงฝั่งอุ้น ด้วยเหตุผลตนใดเขาบอกว่ากันเตียผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพูดยาวพอสมควรท่านพิธีกรนะครับพอเปลี่ยนแปลงแล้ว นะครับก็ยังมีการบล็อกจนสุดท้าย ผมเอง ก็ กราบ ขอขมาขอสมาเพื่อว่าผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะหายไปเรื่อยๆถ้ามันบ่มีหน่วยงานที่จะมารับผิดชอบ ถ้าบ่มีหน่วยงานที่มาจัดการกลางของหนองเล็งทราย จึง ดำริพร้อมกับท่านเป็นคนอนุญาต ขึ้นมาสำรวจ นะครับพี่น้องหลายคนที่มีอายุเยอะๆอาจจะเคยเห็นผมสัก10 กว่าปีที่แล้วที่ผมไปทำประชาคม สำรวจเพื่อจะตั้งเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ยังไม่มีชื่อประเดี๋ยวนั้น นะครับ ทำมีสองเขตพี่น้องกันคือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทับพญาลอ ด้วยความอยากรู้ของนักนิเวศ นะครับผมอยากรู้ว่าพื้นที่สองพื้นที่เนี่ยมันต่างกันอย่างไร นะครับก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการประกาศที่มีการประกาศทับเขตพื้นที่นสร เป็นพื้นที่ที่ทำกินหลวง นะครับเพราะฉะนั้น เป็นพื้นที่ที่ประกาศใน ตอนที่ไปทำประชาพิจารณ์ เขาใช้พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปี 35ใช้กฎหมายข้อเดียว กฎหมายข้อเดียวเท่านั้น นะครับ เพราะว่า พี่น้องชาวบ้านจะแทบจะบ่มีผลกระทบอะไรเลย นะครับแต่หลังจากนั้นเปลี่ยนแปลงไปจนถึงปัจจุบันประเดี๋ยวนี้เราใช้พรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่าปี 62กฎหมายมันเยอะมาก กฎหมายเยอะมาก เพราะฉะนั้นปุ๊บเวลาทำอะไรตอนนี้เนี่ยเราบอกมานึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลแบบนี้นะครับนอกจากเปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศแล้วเนี่ยเปลี่ยนแปลงทางเชิงกฎหมายสำคัญมาก นะครับพี่น้องชาวบ้านกับ ภาครัฐเนี่ย จะต้องทะเลาะกันอยู่อย่างวันยังค่ำถ้าเรามาทำความเข้าใจกันทุกตรงกัน นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศของหนองทรายครั้งแรกเลยผมจำได้ของประชุมทางหลังเราเนี่ย นะครับมีบริษัท ของกรม บริษัทอะไรว่าผมเอ่ยชื่อเดี๋ยวโดนฟ้องแต่คนที่พามาคือ หน่วยงานจังหวัดพะเยาเนี่ยมาขุดหนองครั้งแรกคือขุดหนองที่หลังเทศบาลเนี่ย ผมถามว่า ผมถามคำเดียวเลย รอบนั้นผมก็ตั้งใจมาประชุมเลยเพราะผมพูดแล้วว่าถึงประชุมยังไงมันก็ผ่านอยู่ดี ประตักสมยศตอนนี้ตายไปแล้วไปห้องผมประจำบ้านผมกำ EA มา3 ฉบับ EIA ที่มีการศึกษาแล้ว3 ฉบับ เขาบอกว่าผมถามคำเดียวว่าท่านต้องอธิบายผมไม่ได้ว่า น้ำที่ท่านกำลังจะขุดหนองเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่จากของเดิม ท่านคำนวณให้ชาวบ้านฟังเดี๋ยวนี้เลยชาวบ้านเต็มหอประชุมเลย ทุกคนลุกหมดเลย เพราะว่าบอสามารถตอบคำถามได้ผ่านไปแล้ว3 เดือนเครื่องไม้เครื่องมือมาพูดหมดเลยเหมือนท่านนายกว่าเขาอยากทำเขาก็ทำเขากลัวเสียเงินหลายสิบล้าน นะครับหลายสิบล้านผมพูดได้เห็นผมลุกเลย นะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆหนองเลงทรายกลายเป็นพื้นที่ที่รองรับการพัฒนาที่ อย่างบ้าระห่ำนะครับอย่างบ้าระห่ำสิ่งแรกที่เราจะดูพูดเชิงนิเวศต่อไปว่าสิ่งที่หายไปผมถามว่ามีหลายคณะมากที่เข้ามาที่หนองเลงทราย มีหลายคนมากที่พูดว่าพันซับพันปลาหายไปท่านบอกผมได้หรือไม่ว่าปลาชนิดนั้นชนิดไหนสัตว์ไหนมันหายไป มีแต่คนพูดอย่างเดียว แต่ผมมีคนไปศึกษาเลย นะครับฐานข้อมูลอยู่ที่เขตห้ามล่า เป็นฐานข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่เราตัดข้อมูลของบริษัททีมออกหมดแล้ว สัตว์ป่าที่มันเคยมีอยู่ปลาที่มันเคยเหลืออยู่นกที่มันเคยมาอยู่ อยู่ที่เขตห้ามล่า นะครับท่านก็เอาข้อฐานข้อมูลเขตห้ามล่าไปดูแล้วก็ไปดูว่าปลาตัวนี้มันหายไปอย่างไรเมื่อกี้คุยท่านประมงท่านประมงชอบปล่อยปลา เราเองคนไทยเนี่ยชอบปล่อยปลาเทศกาลเมื่อไหร่กูก็เอาปลาไปปล่อยเทศกาลเมื่อไหร่กูก็เอาต้นไม้ไปปลูก ผม